สุขใดเกินความสงบนั้นไม่มี บุญได้ด้วยการให้สิ่งของอันเป็นทาน ให้ความรู้อันเป็นทาน และให้อภัยทาน
พระราชดำรัสที่ปังกรพระพุทธ
สวัสดีครับผม นายพิสิทธิ์พงษ์แจ่มใส ได้รับมอบหมายจากทางสำนักสงฆ์วัดภูถ้ำพระให้ประชาสัมพันธ์บอกบุญมายังท่านพุทธศาสนิกชนเพื่อทราบเนื่องจากในวันที่ หกถึงแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักสงฆ์วัดภูถ้ำพระมีกำหนดจัดงานสมโภชเทพแม่ตะเคียนทอง บวชชีพราหมณ์ ปฏิบัติธรรม ฟังธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์สายวัดป่า และทอดผ้าป่า สร้างโรงทาน โดยในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป ลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์ บวชชีพราหมณ์ และปฏิบัติธรรมตลอดคืน ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป ฟังธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ สายวัดป่า และปฏิบัติธรรมตลอดคืน และในวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป ขอเชิญร่วมทอดผ้าป่าเพื่อสร้างโรงทาน และร่วมพิธีสมโภชเทพแม่ตะเคียนทอง และเวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมฟังธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ สายวัดป่า และปฏิบัติธรรมตลอดคืน อันเป็นคืนสุดท้าย สำหรับท่านที่จะบวชชีพราหมณ์ ให้เตรียมอุปกรณ์ เครื่องใช้ส่วนตัว เช่น ชุดขาว เต็นท์นอน ไฟฉาย ยารักษาโรค และอื่นๆ มาด้วย และในงานนี้รับประทานอาหารมังสวิรัติตลอดการปฏิบัติธรรม ในวันที่ หกถึงแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงเป็นโอกาสแห่งการแสวงบุญ ถือศีล ทำทาน ปฏิบัติธรรม และรับฟังธรรมเทศนา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สาม สอง เจ็ด สี่ สาม สาม จึงบอกบุญมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน สำนักสงฆ์วัดภูถ้ำพระ บ้านชาติ ตำบลนาโก อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอขอบคุณในความร่วมมือจากสายบุญทุกท่าน สวัสดี
ต้องรักษาศีลที่ตัวเรา ผลัดตน